ต่อไปนะครับจะเป็นความสำคัญของวิชาชีพ ความสำคัญของวิชาชีพนะครับ ครูอาชีพครูเป็นอาชีพเป็นงานที่มีเกียรติ และเป็นงานที่สร้าง ให้กับสังคม สร้างคนให้กับสังคม ครูเป็นงานที่สร้างรากฐานให้กับประเทศชาตินะครับ เพราะว่าเด็กๆจะโตไปเป็นเยาวชนที่ดีได้ ประเทศชาติจะบ้านบ้านเมืองจะ เจริญและพัฒนาได้ก็เป็นเพราะครูนะครับ ส่วนครูอีกความหมายหนึ่งก็คือบุคคลที่มีหน้าที่ในการสอนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับวิชาความรู้และความคิด นะครับ ส่วนคำว่าวิชาชีพครูก็คือวิชาชีพทางการศึกษาที่ทำหน้าที่หลักทางด้านการเรียนการสอน และเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆ รวมทั้งการรับผิดชอบ ความแตกต่างของนิยามของคำต่างๆนะครับ เช่นคำว่าผู้สอน ผู้สอนเนี่ยหมายถึงครู และคณาจารย์ในสถานศึกษาในระดับต่างๆนะครับ ส่วนครูเป็นชื่อเรียกแทน ผู้ที่สอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาจารย์คือผู้สอนในระดับปริญญาหรือสูงกว่าปริญญา บุคลากรทางการศึกษาก็คือเป็นบุคลากรของรัฐ นะครับ คำเปรียบเปรยนะครับ ในกลุ่มของผมครูที่สำคัญที่สุดคือนักแสดง นักแสดงในสาขาวิชาต่างๆเนี่ยครับ จะ แสดงความบันเทิง แล้วสอดแทรกความรู้ แต่ครูคือผู้ที่แสดงความรู้และสอดแทรกความบันเทิงครับ อีกอย่างครูคือกระดาษทราย คือผู้ที่ขัดเกลาให้นักเรียน มีความรู้ความสามารถและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูก็เปรียบเสมือนเข็มทิศได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถชี้แนะแนวทางให้เด็กๆนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ ครูยังเปรียบเสมือนต้นไม้นะครับ ที่คอยให้ร่มโพร่มไทรแก่นักเรียน ครูเปรียบเสมือนหนังสือนะครับ ที่สามารถให้นักเรียนเนี่ยมาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ นะครับ อนาคตของวิชาชีพครูในมุมมองของพวกเรานะครับหนึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ คนเป็นครูนะครับต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่ม ในสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะสามารถนำความรู้ที่ได้มาสอนเด็ก สองนะครับ รู้จักเป้าหมายที่ชัดเจน คนเป็นครูต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อสามารถชี้แนะนักเรียน ให้เดินตามเป้าหมายของนักเรียนได้ สาม การใช้สื่อนวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีก็สำคัญนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลย เรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในโลกของเรานะครับ สี่ ครูต้องเป็นผู้ที่มีแนวคิด นะครับ มีแนวคิด ที่ดี มีแนวคิด ที่แปลกใหม่ ห้าเป็นทีมเวิร์ก นะครับ ทุกคนต้องเป็นทีมเวิร์กมนุษย์เราเนี่ยครับเป็นสัตว์สังคม เพราะนั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะนั้นทีมเวิร์กเป็นหลัก และอีกอย่างหนึ่งจะฝากคือการศึกษาสุดท้ายแล้วไร้พรมแดนขอบคุณครับ